นิทานเรื่อง เดอะนัทแคร็กเกอร์ ในคืนคริสต์มาส เมื่อมารีนและพีท ผู้เป็นพี่ชาย ได้เห็นของขวัญกองเท่าภูเขา ใต้ต้นคริสต์มาส สองพี่น้องถึงกับส่งเสียงดัง และตะโกนออกมาว่า สุดยอดไปเลย พีทรีบเข้าไปเอาตุ๊กตาทหาร ที่ขี่ม้าออกมาเล่นต่อสู้กัน ส่วนมารีนก็ได้รับของขวัญมากมายเหมือนกัน แต่ชิ้นที่เธอชอบมากที่สุด เป็นตุ๊กตาที่ดูแปลกกว่าตัวอื่นๆ มันเป็นตุ๊กตาสวมชุดเครื่องแบบทหาร และสวมรองเท้าบูทเป็นประกายเงางาม แต่หัวและปากของตุ๊กตามีขนาดใหญ่ ทำให้หน้าตาดูน่าเกลียด นี่คือตุ๊กตานัทแคร็กเกอร์นะลูก พ่อของมารีเปิดปากตุ๊กตา แล้วใส่ถั่ววอลนัทเข้าไป จากนั้นก็มีเสียงดังแครก ซึ่งเป็นเสียงบดขยี้เปลือกถั่ว แล้วเม็ดถั่วก็หล่นลงมาใส่มือ มารีนเห็นแบบนี้ก็ตาเป็นประกาย เพราะเธอไม่เคยเห็นตุ๊กตาที่พลังเยอะขนาดนี้มาก่อน หนูจะดูแลตุ๊กตาตัวนี้อย่างดีเลยค่ะ แล้วเธอก็กอดตุ๊กตานัทแคร็กเกอร์เอาไว้ แต่แล้วพีทพี่ชายจอมซนก็เข้ามาแย่งตุ๊กตานัทแคร็กเกอร์ไปจากมารีน ตุ๊กตาอะไรน่าเกลียดจัง พีทแกล้งอ้าปากตุ๊กตาให้กว้าง แล้วพยายามใส่วอลนัทเข้าไปในปากตุ๊กตาทีละเยอะๆ เสียงบดถั่วดังขึ้น ควันสามซี่ของตุ๊กตา บิดหัก คางก็เลื่อนตกลงมา เหมือนจะหลุดออก มารีนรีบแย่งตุ๊กตากลับมา แล้วพูดอย่างไม่พอใจว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำแบบนี้ ตุ๊กตาน่าสงสารออก คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอนแล้ว เหลือมารีนแค่คนเดียว ที่ยังตื่นอยู่ เธอเข้าไปดูแลและพยาบาลตุ๊กตานัทแคร็กเกอร์ แล้วพูดกับมันว่า ไม่เป็นไรแล้วนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น แล้วมารีนก็พาตุ๊กตานัทแคคเกอร์ไปนอนที่เตียงตุ๊กตา ขณะนั้นนาฬิกาก็ตีดัง แก๊กแก๊ก เตือนว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว มีเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดดังขึ้น แล้วก็มีหนูจำนวนมากวิ่งเข้ามาในห้อง หนูตัวหน้าสุดมีเจ็ดหัว แต่ละหัวก็สวมมงกุฎเอาไว้ มารีนตกใจมาก เธอเดินถอยหลังจนข้อศอกชนกระจกชั้นวางของแตก เจ็บจังเลย มารีนจับข้อศอกด้วยความเจ็บปวด แล้วทรุดลงไปนั่งกับพื้น สักพักก็มีเสียงดังมาจากชั้นวางของ พวกเราหยิบอาวุธเร็ว การต่อสู้กำลังจะเริ่มแล้ว ทันใดนั้น ตุ๊กตานัทแคคเกอร์ก็กระโดดออกมาจากตู้ ตุ๊กตาตัวอื่นๆก็กระโจนออกมาจากตู้เช่นกัน เหล่าตุ๊กตารวมพลังกันไล่จนพวกหนูจนมุม ตุ๊กตานัทแคคเกอร์เข้าต่อสู้กับราชาหนูเจ็ดหัว แต่ราชาหนูพลังเยอะกว่า มันพยายามไล่กัดตุ๊กตานัทแคคเกอร์ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทันใดนั้น มารีนก็ถอดรองเท้า ใส่ในบ้าน ปาไปที่ราชาหนูจนตาย เหลือไว้แค่มงกุฎที่อยู่บนหัวเท่านั้น พอหนูตัวอื่นๆเห็นหัวหน้าของมันตาย จึงได้แยกย้ายกันหนีไป มารีนรีบวิ่งเข้าไปดูตุ๊กตานัทแคคเกอร์ทันที ตุ๊กตานัทแคคเกอร์อดทนหน่อยนะ ฉันคงทนไม่ได้ ถ้าเธอไม่อยู่ ไม่ว่าเธอจะหน้าตาแบบไหน แต่ฉันก็ชอบเธอมากนะ มารีนพูดจบ ตุ๊กตานัทแคคเกอร์ก็หายไปต่อหน้าต่อตา แต่สิ่งที่ปรากฏต่อหน้ามารีนก็คือ เด็กผู้ชายหน้าตาหล่อเหลา ขอบคุณเธอมากนะ มารีน ที่บอกรักตุ๊กตาน่าเกลียดแบบผม ทำให้คำสาปของราชาหนูถูกลบล้าง มารีนตกใจจนพูดอะไรไม่ออก เด็กชายได้มอบแหวนทองทั้งเจ็ดวงให้มารีน แหวนนั้นคือมงกุฎที่ราชาหนูสวมนั่นเอง ช่วยรับสิ่งนี้ไป เพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอช่วยผมให้หลุดพ้นจากคำสาป พอมารีนรับแหวนไป ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างส่องประกาย อยู่ๆทั้งสองคนก็มาปรากฏตัวบนทุ่งหญ้าที่ส่องแสงระยิบระยับ มารีนถามเด็กชายว่า ที่นี่ที่ไหนหรอ ที่นี่คือดินแดนแห่งขนมหวาน ทุ่งหญ้านี้เต็มไปด้วยน้ำตาล และผมก็คือเจ้าชายแห่งเมืองขนม ทั้งสองคนลอดประตูอัลมอนด์และประตูช็อกโกแลต เดินข้ามแม่น้ำที่เป็นน้ำมะนาว และมีชานมไหลผ่าน แล้วก็เข้าไปในพระราชวังที่ทำมาจากเค้กและลูกกวาด มีตุ๊กตาที่แต่งตัวสวยงามออกมาต้อนรับ เจ้าชายทรงปลอดภัยแล้ว แล้วเจ้าชายก็แนะนำมารีนกับทุกคน มารีนเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเราไว้ เหล่าตุ๊กตาต่างพากันเข้ามากล่าวขอบคุณมารีน ขอบคุณมากเจ้าค่ะ ขอบคุณมากขอรับ มารีนได้รับการต้อนรับด้วยขนมหวาน เค้ก และลูกกวาดมากมาย ทั้งสองเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แต่เวลาแห่งความสุขช่างสั้นเหลือเกิน เพียงไม่นาน ภาพที่มารีนเห็นก็จางหายไป มารีนลืมตาตื่นขึ้น แล้วพบว่าตัวเองอยู่บนเตียงในห้องนอน ทั้งหมดคือความฝันเหรอ แต่ในมือของมารีนมีแหวนมงกุฎทองอยู่เจ็ดวง มีแหวนในมือ มันต้องไม่ใช่ความฝันแน่ๆ ไม่นานนัก แม่ก็เข้ามาในห้องนอนของมารีน แล้วพูดว่า มารีน รีบเปลี่ยนเสื้อผ้า เร็วเข้าลูก มีแขกมาที่บ้าน มารีนไปที่ห้องรับแขก ที่นั่นมีเด็กผู้ชายหน้าตาเหมือนเจ้าชายในฝันยืนอยู่ ด้วยความตกใจ เธอเลยเผลอร้องออกมา แล้วพ่อก็แนะนำเด็กผู้ชายคนนั้นให้มารีนรู้จัก เด็กคนนี้ เป็นลูกของญาติของเพื่อนพ่อเอง เด็กชายส่งยิ้มให้ แล้วเดินมากระซิบกับมารีนว่า ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้ผมกลับมาเป็นมนุษย์ จากนี้ไป ผมจะเป็นคนดูแลเธอเอง